ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าล่ะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์สามพี่น้องหนึ่งศูนย์สาม จาก อำเภองาวนะครับอำเภองาวไปอำเภอ ร้องกวางนะครับร้องกวางในจังหวัดแพร่นี่แหละนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ จากงาวไป แพร่ก็ ระยะทางก็ประมาณเก้าสิบ สี่เก้าสิบห้ากิโล ไปลำปางก็ ประมาณ แปดสิบ หกแปดสิบเจ็ดนะครับแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด นะครับ ถ้าบ้านเขาอยู่กรุงเทพบ้านเขาอยู่ ทางภาคอีสานอย่าสับไปทางลำปางนะครับไปไปทางแพร่นะครับมันสิใกล้ ใกล้กว่ากันเป็นร้อยกิโลเด้อพี่น้องเอ้ย ร้อยกิโลนะจากลำปางเนี่ยมา แพร่นี่เป็นร้อยนะ นะครับเป็นร้อยกิโลนะ แต่มาเด่นชัยก็ไม่แห้งแล้วนะครับ เด่นชัยก็เป็นร้อยแล้ว ช่วงออกจาก งาวใหม่ๆเนี่ยนะเป็นถนนสี่เลนด้วยพี่น้องเนี่ย สิไปหาอำเภอร้องกวางนะครับ ร้องกวาง ผมว่าเขาเจ้าเอิ้นจังไดเนาะครับผมก็อ่านว่าจังซี่ล่ะนะครับ ห้าสิบกิโล จากงาวไปร้องกวางจังหวัดแพร่เนี่ยห้าสิบกว่า
ส่วนมันน้องไปไง
ถนนดีครับถนนดีสี่เลน หกเลนด้วยซ้ำบางหม่องเนาะ โอเคอยู่ ครับเบิ่งว่าเป็นได หมายเลขหนึ่งศูนย์สามพี่น้องทางหลวงเด้อหมายเลขหนึ่งศูนย์สาม ช่วงเสียตะโดนแล้วนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เดินทางมาเนี่ย
เอาออกมา
ออกเลย บ่ได้มาจากเทียเลยพี่น้องบ่เคยมาจักเทียเส้น เพิ่งมาครั้งแรก เมื่อสอง สี่แปด เมื่อสองสี่แปด กิโลจากโยนไป
สิบหกกิโล
พระเจ้าเฮ็ดแตะโดนแล้วล่ะแล้วเบิ่งจนเป็นตะไคร่ จนเป็นโอ้มันเก่าคักแล้วถนน นะครับ เก่าคักแล้ว
ดูวิวดูวิว
ส่วนวิวทิวทัศน์ก็บ่ต้องว่าฮอดเนาะ สุดยอด ครับสุดยอด เป็นอย่างน้อยเนาะ
รถแดเฟียง
ยังไม่ นะ
รถแดเฟียง
จับความเร็วกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บอก ริมแช่
เห็นไหมก็เอา แจ้งเตือนเนาะ ป้ายบอกความเร็วเจ้าบ่มี เพิ่นบ่เห็นซื่อ อำเภอสองสี่สิบกว่านะครับจากเคยไป บ่ได้มาจากเตียบ่รู้ว่าทางเส้นนี้มันเป็นถนนสองเป็นถนนสี่เลนเด้อพี่น้อง ผมว่าเขาเจ้ามาแล่นหายแล่นหายหายไปไสว่าบ่รู้จักเนาะว่าเขาเจ้ามาเส้นนี้เนาะ เส้นจังหวัดแพร่เส้นอำเภอ ร่องกวางเส้นอำเภอสองมาสอดออกงาว เป็นทางภาค ทางแม่ของไอ้เชียงราย โอ้ยอยากรอดถูก ฝนตกฝนที่ตกกันเลยผม ถือว่าเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับพี่น้องที่มีความสวยงาม ทาง วิวทิวทัศน์เนาะ เส้น หนึ่งศูนย์สามช่วงร่องกวาง ร่องกวางไปสองร่องกวางไปแพร่ แต่ก็บ่ได้ขึ้นเขาหลายนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แต่บ่มีเขาเลยนะครับ แล่นขึ้นเนินขึ้นหยังธรรมดา
คนก็บ่หลายเนาะ
อืมรถบ่มีเสีย
เออสะดวกสบาย
แบกอยู่ว่ารถบ่มี ทางก็เตือเตือเลย เขาจะต้มน้ำใส่ถังไว้เห็นบ่เฮ็ดสังกะสีนิดหน่อยซ้ำน่ะ น้ำหมอกลงมื้อนั้นน้ำหมอกลงมื้อนี้ฝนรินใส่มื้อนั้นมื้อนี้เต็มถังก็ได้ใส่ ซ้ำน่ะ
บ่เฮ็ดหลายกว่านั้นสิบ่ได้ใช้หลายกว่านั้น
ฮะ
บ่เฮ็ดหลายกว่านั้นบ่ได้ใช้หลายกว่านั้น
ใส่หลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ใส่หลาย ฝนตกก็เต็มแล้วน้ำหมอกลงมื้อนั้นมื้อนี้ยามเช้าก็ได้มื้อละคู่แล้ว โอ้ถนนดีถนนดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ บ่ขี้ร้ายนะ วิวทิวทัศน์เรือเห็นภูเขาตลอดพี่น้อง ว่าสิหันหน้าไปทางไหนเห็นตลอดพุ่นน่ะเบิ่งเอา
เขาถ่ายรูปเขาถ่ายงาม
อืมพุ่นน่ะ เชื่อเลย ทางที่สูงภูเขา แต่ว่าจะไปข้ามเขาหม้องช่องต่ำๆนี่ ระวังเด้อบ่เสีย
ทางในทาง
เนี่ยเป็น เซาเป็นสี่เลนแล้วพี่น้องเป็นสองเลนแล้ว แล่นสวนทางกันแล้ว กำลังเสร็จเป็นสี่เลนนะครับกำลังปรับปรุง อืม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  เอาโอเคส่ำนี้ก็โอเคละ เนี่ย
ก็ได้ทางเฮ็ดอยู่
อีกบ่โดนนะครับอีกบ่โดนก็สิเป็น สี่เลนแล้ว มันบ่ได้หาดินมาถมยากมันบ่เป็นหลุมเป็นร่องจนเกินไป สูงก็ดันดินจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำ ปรับระดับใส่กันบัดเดียวต้นนี่ โอ้ ทางบ่ค่อยดีปานใดว่าช่วง ทางเสด็จนะครับนี่เอิ้นทาง ทางเสด็จ ตกหลุม ตกหลุมโป่งโด่งโลด เขาบ่เที่ยวย้อน จั่งซี้บ่ย้อนมันเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่บัด เที่ยวรถน้อยรถน้อย
เขาจะว่าเร็วหายไหม
เพราะว่ามันมันมันไกลกว่ากันเป็นร้อยกว่าโลเนาะ น่าจั่งจั่งสิบ่มีรถ
เขาสั่งทางกระซัง คนอาจสิบ่รู้ก็เป็นได้เนาะ เป็นได้
มันก็น่าจะ พวกรถบรรทุกก็รู้กันอยู่แล้ว มีแต่เราล่ะบ่รู้
เขาก็อาจจะบ่รู้คือเราเนาะ
แต่พวกรถบรรทุกนี่แน่นอนอยู่แล้วเขารู้เบิด การรถไฟ สามร้อยสามสิบเอ็ด เริ่มต้นเขตก่อสร้าง ทางรถไฟ
โอ้ จ้ะที่
อุโมงค์น่ะ อุโมงค์อีกแล้ว
ที่ทางทางที่ทาง
อืม เป็นลงไป อุโมงค์สอง ฝั่งเหนืออืม
ว่า เป็นศาลา
โอ้ อ่ะกำลังขึ้นเขาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำนีนะครับคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับ